นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ
โหลแมมได้ยินไหม
เฮ้ยไอ้นี่ยังเลือนเลย
แมม อยู่ไหนเซิร์ฟจะดีเนี่ย
มึงเลือนอะไรเนี่ย
เรียกใครอ่ะ
อะไรครับพี่
มึงเลือนอะไรเนี่ย
ผมไม่ไปเรียนพี่ผมโทรนี่อยู่
ไม่แล้ว
เพื่อนผมชื่อแมม
แล้ววันนี้หลังลีนี่มาไหมครับเนี่ย
มาครับมาครับมาครับ
งั้นเดี๋ยวโชว์ท่าก็ได้ครับเดี๋ยวมาโชว์ท่าต่อ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวกูว่าทื่อเดี๋ยวมาโชว์ท่านะ
เสียงไมค์ไม่ตรงอะทำไงครับ
อะไรยังไงนะครับ
เสียง
จะมาร้องต่ออีกเหรอครับ
ไม่ลองแล้วครับอยากหาเงินครับจน
เฮ้ยหนุ่มร้องเพลงเติบโตโดยไม่มีเธอให้ฟังอีกรอบ
โอ้โห
อยากฟังอยากฟัง
หนุ่ม
อยากฟังอีก
อยากฟัง
ประเทศมันจะรีแล้วเดี๋ยวเข้ามาหลังรีก็ได้ครับ
ขนาดไม่มีแกก็ยังดูได้เนาะ
ได้ครับได้มา
ข้อรอดหมดนะครับหมอ
โอเคโทษทีโทษที
โอ้โห
ไอซอไอซอเห็นนี่ยังน้องคนนี้ยัง
ยังเลยครับยังนะครับ
ไอลูกมึงส่งไปดิลูก
ลูกส่งให้พ่อดูเรื่อง
ส่งให้ป้าด้วย
เดี๋ยวดูป้าดูให้ว่าผ่านไม่ผ่าน
มีด้วย
ไหนๆก็ได้
934001
น้องผมพี่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เท่าไหร่ครับหมอ
ใจเย็น
1288 4,500
ขอซูมด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จ่ายให้จ่ายให้
แหมใจเย็นเย็น
โกอยู่ไหมอ่ะ
ของดีเนาะ
ป้าได้โกอยู่ไหมป้าปิดจอก่อนได้ไหมถ้าโกอยู่
ได้ได้ได้
กดทีกดทีกดที
จอด้วยเลยเหรอ
หัวเหรอ
ครับ
ไหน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 
มันวาดอยู่หรือมันอะไร
ผมยังไม่ได้กดโอนนะ
อะไรนะครับ1288 4,500
ขอดูนะ
ไหนส่งให้ด้วย
อุ้ย
เป็นไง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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้เลย ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยเหรอ
แค่นี้ก็รู้เรื่องอ่ะ
ว่าเตะให้หน่อย
ไอซอมันก็จะดูเหมือนกันเหรอไอซอ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูผมไม่ดู
คุณซอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับใครครับเนี่ย
เอเจครับที่เจอ
ไอ้นี่เสื้อดำนี่ผัวหรืออะไรเนี่ยคนเนี้ยเห็นเดิน
พี่ครับผมเป็นพี่
อ๋อเป็นพี่
อาจจะใช่ก็ได้
จีบสาว
ไม่ใช่ผัวใช่ไหมน้อง
ไม่ใช่ครับ
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายก็หวังน้องหรือเปล่า
ไอซอ
พี่เคยเห็นน้องยังเนี่ย
เวลาดูเวลา
ใช่ครับ
เคยเห็นน้องยังเคยเห็นน้องยัง
เห็นแล้วครับ
ตัวจริงอะนะ
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
เพิ่งเจอน้องเมื่อวานเนี่ย
ว้ายเพิ่งเจอน้องอันนี้
ครับครับ
น้องจริงไหมนี่
ก่อนนอนได้ไหมครับ
น้องน้อง
อะไรนะ
และคนเสื้อขาวครับคนเสื้อขาวครับ
เพื่อนผมเองเพื่อนผม
อะไรนะ
บอกจุ๊บๆก่อนนอนได้ไหม
ว้ายมึงมารอ
บอกให้ต่อติดต่อจุ๊บจุ๊บติดต่อจุ๊บจุ๊บได้อยู่เหมือนกัน
ต่อจุ๊บๆให้หน่อย
พี่ขึ้นมาทำไม
จุ๊บครับจุ๊บ
ผมนึกว่าเพื่อนอุ้ม
องค์พี่ตอน
คุณมันนี่คุณ
พอพี่เรื่องอะไรต้องผมไม่ได้อยากดูผมไม่ผมดูในไลน์ทำไมเนี่ย
วันนี้
มันลบทิ้งผิดสัตว์ไปกันอ่ะ
วันนี้ คุณมาวันนี้เอ๊ะ
แล้วเมื่อกี้เปิดดูทำไมไม่อยากดูอ่ะกูก็งง
คุณมานี่คุณมานี่
เอาก็มันก็ไหนๆก็ส่งมาแล้วก็ดูหน่อย
พี่ฟังผมนะพี่เห็นไอ้ผู้ชายไหมไอ้ที่มันอุ้มผู้หญิงอยู่อ่ะ
ไม่มีอะไร
แล้วก็เห็นไอ้เสื้อดำไหมไอ้เสื้อดำรับบทเป็นพี่ไอ้เสื้อขาวอุ้มเขาเลยอ่ะ มัน พี่ก็อยากพี่ก็ชอบละน้องตัวเองเพิ่งเจอกันเมื่อวาน และผมถามไอ้เสื้อขาวคือใครมันบอกว่าเพื่อนผมเองครับ
ได้นะครับเจอกันครับ
อ๋อแทงกันแทงกักกันอยู่สองคนเนี่ยนะ
ใช่มันก็รออ่ะมันก็รอเสียบอ่ะเพราะเต็มบบเนาะมันก็ห่วงเนี่ย
อยากรู้ว่าเตะหลบใครวะ
เดี๋ยวมีส่งท้ายให้ครับ
ผมมีส่งท้ายอีกเหรอ โอ้โห บึ้มบึ้มบึ้มครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ ไอ้เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ว้ายสวิงกิ้ง
เสื้อดำอะนะครับ
ใช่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 
แล้วเสื้อขาวแล้วครับ
เป็นน้องผม
เสื้อขาวเป็นพี่น้องเหมือนกันครับ
โอ้โห
เพื่อนผมเองครับ
เฮลิคอปเตอร์
อ๋อต่างคนต่างเป็นเพื่อนกัน
นั่นแหละ
พี่ตาสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
พี่ตา ตาไหนน้อง
อ๋อตอสพี่ตอสขอโทษขอโทษพี่ตอส
โอเคน้อง
โอเคครับ
เต็มระบบเลยนี่หว่า
พี่ตอส
ไม่เปิดกระเป๋าไม่ได้ครับ
ขอข้าวเลยครับมาตายแล้วครับใครก็ได้ครับ
เปิดตายหาไปซะก็บอกอยู่ว่าเปิดกระเป๋า
รองเท้ารุ่นอะไรเนี่ยน้อง
โทษครับโทษครับโทษครับกดผิดกดเปิดเปล่า
ฮะ ไอซอไปไหนอะพี่ ไปแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้วตอนน้อง
ป้า
เจอกันหลังลี
ได้ไหมป้า
หลังลีครับหลังลีเข้ามา นี่ไงมันอยู่นี่เนี่ยมันนั่งพับเพียบอยู่กับเขาเนี่ย
นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ
โหลแมมได้ยินไหม
เฮ้ยไอ้นี่อย่างเหลือเลย
แมม เอออยู่ไหนเดินจะเรียนเนี่ย
มึงเลือนอะไรเนี่ย
เรียกใครอ่ะ
อะไรครับพี่
เลือนอะไรเนี่ย
ผมไม่ไปเรียนพี่ผมโทรนี่อยู่
ไม่แล้ว
เพื่อนผมชื่อแมม อยาก
คุยอะไรตัด
เออเลือน
เออ
ไอ้นี่เอ้ยเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
จัด
เออมึงใส่ชุดเหมือนกันมาด้วยกันปะ
ไม่มานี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 ่ก่อน
อะอะไรครับ
มึงฟังกูนะ พ่อแม่มึงยังไม่สั่งสอนลูกมึงเลย ตัวมึงยังเลื้อนอยู่เลยไอ้ควายมึงก็ได้เป็นแค่เศษสวายอยู่อย่างเงี้ยไอ้โง่ได้ยินกูไหม ตัวมึงก็เลยยังอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยก็เพราะมึงเลื้อนอย่างนี้ไงควาย
มึงเล่นมึงทำ
พวกชั้นจีอ่ะ
แล้วก็ตม
ได้แค่นั้นอ่ะ
จะอ่อนเหี้ย
มาเท่แล้วจะไปตัดลงไง
อืม
โอ้ผมเท่จัด
ไงไอ้พวกนี้ได้แสงไง
จริงครับพี่ไม่ได้เท่
มึงอีกตัวมึงอีกตัว
มึงด้วยเนี่ย
สรุปเกี่ยวอะไรเนี่ย
มันเปิดคลิปให้เอง
ไม่ได้มาสาบาน
บอกแล้วว่าวันนั้นมันหลุดกับไอ้ดุยสองคน
กูก็ว่าหูไม่โอ้โหอะไร
เหลือนโทรมาแล้วมันใช้หมดไอ้นี่ไง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้แฟนมันเปิดแบบฟรีเวลินละกอก
ไอ้กระชอกไอ้
เออผมรักพี่นะครับผมบอกให้เนี่ยผมไปแล้วพี่รักพี่นะ <coughs> ผมเคยโดเนทให้พี่1,000อ่ะ
เออไว้ก่อนเลยน้อง เสียมาก เจอกันพี่หลังรีเจอกันครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
เมืองเขาเสียหมดไอ้เหลือนชิบหายเลย <coughs> เดี๋ยวนึงนะ แป๊บนึงนะผมดู TikTok ให้ บอกลุงปิดสอบเลยไหมวะเหี้ยแต่เหลือนไอ้ จะโชว์มันเท่เนาะนั่งขำอยู่อะแต่ตัวแม่มันนะขายอยู่อะแล้วก็เอาเงินมาให้มันซื้อคอมอะรู้ตัวไหมล่ะ ก็แม่มันขายจริงๆขายไม่แพงด้วย มันก็ได้ตังค์มาซื้อคอมมันนั่นแหละ เพราะแม่มันทำตัวต่ำๆมันก็เลยทำตามแม่มัน